ในระหว่างที่มีการสำรวจพื้นที่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ใต้สะพานอรุณอมรินทร์พบร่องรอยของซากกำแพงเมืองกรุงธนบุรี รวมถึงพบโครงกระดูกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โครง ในเบื้องต้นมีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับโครงกระดูกที่พบ ซึ่งผมทำคลิปไว้แล้ว สามารถชมได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ปัจจุบันยังมีการศึกษาเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง จึงยังไม่สามารถเข้าไปชมไซต์งานจริงได้อย่างใกล้ชิด แต่รู้หรือไม่ว่าเราสามารถไปชมร่องรอยโบราณสถานซากกำแพงกรุงธนบุรีที่อยู่ใกล้เคียงกันได้ ผมจะพาทุกท่านไปชมในวันนี้ ซากโบราณสถานแห่งนี้ตั้งอยู่ด้านหลังโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ติดกับพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน โบราณสถานก่ออิฐนี้ เดิมจะเป็นแนวกำแพงกรุงธนบุรี ต่อมามีการสร้างพระราชวังบวรสถานพิมุขในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ลงบนแนวฐานป้อมและกำแพงกรุงธนบุรีแห่งนี้
มาถึงแล้วนะครับที่ ฐานป้อมพระราชวังหลังนะครับเขาอนุรักษ์อย่างดีเลยนะ ก็สันนิษฐานว่าจะเป็นกำแพงเมืองเดิมด้วยนะครับแล้วก็มีการสร้างพระราชวังหลังในระยะหลังนะในช่วงหลัง น่าจะเป็นกำแพงเมืองเป็นฐานป้อม ในช่วงกรุงธนบุรีนะครับ
โบราณสถานแห่งนี้ได้รับการศึกษาโดยกรมศิลปากร โดยใช้แผนที่กรุงเทพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นำมาเปรียบเทียบกับแผนที่ทางอากาศปัจจุบัน แสดงให้เห็นถึงแนวกำแพงพระราชวังบวรสถานพิมุข มีตำแหน่งซ้อนทับกับฐานป้อม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวกำแพงกรุงธนบุรี ปัจจุบันฐานป้อมและแนวกำแพงนี้ได้รับการอนุรักษ์ตามหลักวิชาการเป็นอย่างดี ซึ่งปกติแล้วจะมีน้ำท่วมขังตามอิทธิพลน้ำขึ้นน้ำลง เพราะอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำเจ้าพระยา กรมศิลปากรได้ติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิและความชื้น เพื่อใช้ในการมอนิเตอร์ รวมถึงติดตั้งปั๊มน้ำ จึงไม่มีน้ำขังในพื้นที่โบราณสถานแห่งนี้อีกเลยครับ